ถ้าวันนี้คุณคิดจะเรียนนวด แล้วคุณก็ดูแค่ YouTube แล้วไม่เคยมีพื้นฐานนะ ดู YouTube มันก็รู้แหละ คุณจะรู้หลักการ รู้วิธีการ รู้อ๋อ ไอ้นั่นเขาเรียกอะไร ชื่อนี้อย่างอันนี้โอเค ไม่มีปัญหา แต่ประเด็นคือลองคิดดูนะ ถ้าคุณจะขี่จักรยานให้เป็น แล้วคุณก็มัวแต่ดูแต่ YouTube อาจจะมีแหละ100 คนมีสักคนหนึ่งที่แบบจับจักรยานปุ๊บคุณขี่เป็นเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ฉะนั้นมันมีวิธีการเดียวครับที่คุณจะต้องแบบนวดเก่ง นวดให้เป็นแล้วก็แบบเข้าใจมันลึกซึ้งดินสอเนี้ยถึงแก่นมันจริงๆ แล้วคุณได้แก่นมันไปปุ๊บคุณไม่ต้องกลัว มันไม่มีทางหัก หรือถ้าหักมันจะยากมาก แล้วคุณจะเอาตัวชีวิตรอดแบบ เอาตัวรอดไปในยุทธจักรอันโหดร้ายนี้ได้ คุณมีแต่เปลือกอ่ะ ก็แค่เรียนมีใบด้วยอ่ะ ไปเจอร้านหนึ่งเข้าไปคือทำงานครั้งแรกในชีวิตอ่ะ คุณจะเข้าไปในร้านนวดนะ เจ้าที่แรงไหมคะไม่รู้ค่ะ แต่ละที่แรงไม่เท่ากัน แต่มันแรงทุกคนแหละ เวลาที่คุณจบมาจากโรงเรียนจริง ๆ แล้วมันคุณได้แก่น คุณจะรู้แหละว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ฉันทำอ่ะกระทรวงรับรองนะเว้ยเฮ้ยไอสิ่งที่คุณพูดอ่ะกระทรวงไหนรับรอง หรือคุณรับรองตัวเอง อย่างน้อยคุณก็จะไม่เป๋อะค่ะ นักเรียนจะต้องเข้าใจนะฮะแม่นเส้นแม่นกล้ามเนื้อนะเขาเรียกอะไรมีความรู้จริง ๆ มั่นใจจริง ๆ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่งั้นเข้าไปในร้านคุณเป๋หมดอ่ะแล้วยิ่งถ้าเกิดแบบคุณไม่เคยเรียนมาไม่เคยแบบจับสัมผัสจริงๆเฮ้ยฉันต้องนวดแบบนี้นะ มันถึงจะแม่น มันถึงจะโดน มันถึงจะสบาย ลงร้านปุ๊บเละหมด เพราะอีนี่มันก็จะบอกแบบนึง ไอ้นั่นก็จะบอกแบบนึง ไอ้พี่คนนี้ ไอ้น้องคนนั้น ลุมปวดหัวอ้วกแตกตาย แล้วคุณจะไม่มีความสุขในอาชีพนี้เลย